ep2 ฮ่าฮ่าฮ่า เพื่อตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ นี่แล้ว เราแค่ให้ ตัวละคร เราแค่ให้ เอ็งยังยังมา หาเพื่อนฉันฉันก็หายไปแล้วเป็นแบบนี้ เออเอาไป เอ้ยนายมีอะไรเรียกฉันมาเนี่ย อ๋อที่จะใช้ให้ปรับวิตามินนะ อ่าโอเคได้เลยเออ นายไปเลยเหรอเดี๋ยวฉันไปก่อนนะเออเดี๋ยวไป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  เออไม่เห็นอ่าฮะ ไม่เห็นเวลามันมาเลยเวลามันหายไปแล้ว เออวิตามินหายไปเลย อ๋ออย่างนี้เองเจ้าเวลาเจ้ามาทำอะไรที่นี่ เออแค่มีเพื่อนมาแนะนำใหม่ เออเพื่อนเราคนไหน โอเคไปพักเพื่อนกัน เฮ้ยเดี๋ยวนายจะไปไหน เออได้สิได้ของอุลตร้าแมน ใช่แล้วฉันคืออุลตร้าแมน จะต่อยหน้านาย อยากโดยขึ้นอย่าตู้อ้อ เจนเจนจงอุลตร้าแมน นี่นี่ มัดพลังก็อาตูตูมโอ้ย มัดช่องแรงจริงอย่างนี้ต้องเจอถ้ายี่สิบคูณยี่สิบเนี่ย จ้าเออกระเด็นไปไกล เพียง เพียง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  เพียงเพียงต่อย ตุ้ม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  เกนเกจุจะเหมือนฉัน เก็บไปซ้ำสักแกนี่ มันรักกันในจุดไม่เปล่าตุ้ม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  ยิงแล้วสู้ ตุ้ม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  อาตุ้ม อยู่ เดี๋ยวจะอุจจาระทำไมน่าจะแข็งจริงจังอาตุ้ม แล้วกี่ต้องราคามันนะ ตุ้ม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  ตุ้ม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  ตุ้มตุ้มตุ้ม เจ้ากูได้ไหม เออตูม อะไร เนี่ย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  呵呵呵อืม เจ้า呵ตูม เออ เงี้ยว อ้าว เงี้ยว วัด วู เงี้ยว วู ตุ้ม วัด จะปีศาจเจอยู่ที่นี่แหละ วิ่งไป วิ่งไปฟออา ไปเลย อ่ะตุ้ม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  ตุ้ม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  ตุ้ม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  ตุ้ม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 พี่จีเลยจีเลยเสือตุ้มตุ้มตุ้ม นี่จะเจอพลังแห่งจีเลยเสือชา จะฉันจะไปหาปีศาจก่อน หายไปแล้วแหละ เข้ามาแล้วเจ้าอุลตร้าแมนอยู่ไหนข้าอยู่นี่เรนเอเจ้าอุลตร้าแมน อ้า อย่างนี้ต้องเจอโอเค ตูม ในพลังฉัน ข้าจิ๋วแต่เจ้า เก็บได้หนึ่งร้อย กลับไปสิกลับไป ฉันดีที่สุด ยืมฉันไปหรือเปล่าเจ้าอุลตร้าแมนฉันไม่ลืมได้ รังมัดเข้มเพื่อฉันได้ ฝึกวิชามาเลย ตูม ฉันคือปีศาจใหม่ เอ้ยนั่นคือปีศาจใหม่เหรอใช่แล้วปีศาจใหม่ เฮ้ยต่อยมาตูม เออเออ ทู โฟร์ สมอสลัม ยาฟูดอืม ตูม ตูม แล้วก็ต่อ เอาดิ ตูม อย่างนี้ชื่อฉันเอาชิ้นไปเลย ดูดิจิตอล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 เฮ้ยทำไมมันหลบยิงจังวะ คึง คึง หลบยิงจังวะ คึง เฮ้ยไม่มันหลบเก่งชิว ชึ หมุนติ้วหมุนติ้วกลางก่อน เจ้าไม่มีวัน สู้ใครแล้วครึ่ง ครึ่ง ฟู ตูม เฮ้อ ฉันแค่นี้ข้าก็ชนะเร็ว เอาไป เอ๊ฉันไปเกิดแล้ว เออ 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 เดินก่อนนอนกลายไปผักต้มไปสักหน่อย อิวต้มเองนะหายไปแล้ว เพื่อนฉันนอนอยู่ตรงไหน ไปดีกว่า